สวัสดีครับพี่ดำอนุครับแล้วก็ผู้ชมทางช่องสุวรรณภูมิครับกลับมาพบกับผมครับเจอชูตติ้งนะครับซึ่งวันนี้ครับเรามาคุยกันเรื่องของ Asian Indoor and Martial Arts Game ครับต้องบอกว่าเข้มข้นกันเหลือเกินครับโดยเฉพาะบิ๊กป้อมนะครับออกมายืนยันให้กับทางสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียนะครับในฐานะประธานโอลิมปิกแห่งประเทศไทยว่าไทยยังยืนยันครับในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน IMAC ครั้งที่ 6 ในวันที่ 21-30 พฤศจิกายนและที่สำคัญครับยืนยันว่ายังจัด 38 ชนิดกีฬาเหมือนเดิมนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหวกันครับ บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยสวมบทอัศวินม้าขาวทำหนังสือถึงสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ OCA ยืนยันประเทศไทยพร้อมจัดกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมหลังจากที่รัฐบาลไทยสูญญากาศพร้อมยืนยันจัด 38 ชนิดกีฬาเหมือนเดิมทำให้ 14 สมาคมกีฬานั้นแฮปปี้พร้อมจวกรัฐมนตรีกีฬาดึงเกมจนทำให้ไทยนั้นล่าช้าทุกอย่างไม่เรียกประชุมเพื่ออนุมัติการใช้เงินด้านมาดามมนจวกแหลกผู้นำกีฬาชาติเหมือนผีเน่ากับลงผุไม่นึกถึงหัวใจของนักกีฬาจะรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ซ้อมกันนานกว่า 3 ปีแล้วก็ถูกสั่งยกเลิก เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาเวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุม 1 ชั้น 5 การกีฬาแห่งประเทศไทยนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์รองประธานสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียและรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยพลเรือเอกสุรวุฒิมหาลมประธานคณะกรรมการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไทยพลเอกมังกรโกสินทร์เสนี ผู้แทนจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนายแพทย์วารินทร์ ตัณฑสุภัสสิริมนตรีซีเกมพลเรือเอกอธินาถปจารยกิจเลขาธิการฝ่ายประสานงานองค์กรระหว่างประเทศและมิสเตอร์กาเนสซันดารามูที่ผู้แทนสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียประจำประเทศไทยร่วมประชุมกับผู้แทนสมาคมกีฬาที่ถูกตัดออกจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมครั้งที่ 6 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 21-30 พฤศจิกายนนี้ 14 สมาคมกีฬาประกอบไปด้วยสมาคมว่ายน้ำสมาคมกีฬาบิลเลียดสมาคมเน็ตบอลสมาคมเรือพายสมาคมฮอกกี้สมาคมยกน้ำหนักสมาคมวอลเลย์บอลสมาคมฟันดาบสมาคมแบดมินตันนอกจากนี้ครับยังมีสมาคมเชียร์ลีดดิ้งและอีกหลายสมาคมที่ร่วมประชุมทางด้านซูม ทางด้านพลเรือเอกสุรวุฒิมหาลมได้กล่าวว่าผมนั้นตกใจมากกับการที่ตัดกีฬาว่ายน้ำและกีฬาออกจากอินดอร์เกมคนตัดนั้นถือว่าไร้เดียงสาไม่รู้เรื่องของกีฬาจริงเพราะทั้งสองกีฬาคือกีฬาบังคับในมหกรรมกีฬาไหนๆก็ต้องจัดขึ้น คนรุ่นนี้ทำลายกีฬาของชาติทั้งหมดทำลายนักกีฬาไม่ใช่เพียงแค่ไทยเท่านั้นแต่ทำลายนักกีฬาทั้ง 45 ชาติของเอเชีย มันเกิดอะไรขึ้น เวลาผ่านไป 3 ปีกว่าแล้วนักกีฬาทุ่มแรงกายแรงใจฝึกซ้อมแต่มาตัดกีฬามันใช่ทางออกแล้วหรือไม่ อยากถามจริงๆว่า เงินจำนวน179ล้านบาทเราหาไม่ได้จริงๆหรือ สิทธิประโยชน์ทำไมไม่หากันปล่อยเวลาแบบไร้เปล่าประโยชน์ แบบนี้ทำกันได้อย่างไร ประเทศไทยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ไม่ใช่การแก้ปัญหาด้วยการสั่งเลิกจัดกีฬาทั้งหมด 14 ชนิดแบบนี้ มันเหมือนคนทำงานไม่เป็น ในขณะที่นายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์รองประธานสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียเผยว่า ทางสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียย้ำกับไทยเสมอว่าคุณยังจะจัดหรือไม่จัด ซึ่งไทยยืนยันจัดชัวร์แต่รัฐมนตรีไม่ทำอะไรเลย ยิ่งมาทราบว่ามีการดึงแผนการเตรียมเสนอที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมออกจากการประชุม เพื่อไม่ต้องการให้อนุมัติเงินมาใช้ ในขณะที่เงินสำหรับการจัดการแข่งขันมีอยู่ที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และเตรียมนำเงินสำรองของกองทุนที่มีกว่า 2,000 ล้านบาท มาใช้ก่อนโดยไม่ต้องรองบสำรองแต่อย่างใด หลายสมาคมกีฬาที่ได้ฟังร่วมกันในวันนี้ย้ำชัดว่าเราไม่ต้องการรัฐมนตรีกีฬาที่ไม่รู้เรื่องของกีฬามาบริหารประเทศอีกต่อไป เพราะมันเกิดความเสียหายอย่างมากในตอนนี้ นายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์ยังได้กล่าวว่าตอนนี้ทางผู้ร่วมประชุมทั้งหมด ไม่ต้องการรอรัฐบาล แต่อยากให้ทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยออกมา action กับการเป็นเจ้าภาพมากกว่านี้ จึงทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ได้ทำจดหมายด่วนถึงสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย ที่จะมีการประชุมในวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ด้วยการยืนยันว่าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมครั้งที่ 6 ในวันที่ 21-30 พฤศจิกายนนี้ตามกำหนดเวลาเดิม และชนิดกีฬาจะจัด 38 ชนิดกีฬาเหมือนเดิม โดยไม่มีการจัดกีฬาหรือตัดออกกีฬาทั้งหมด 14 ชนิด ที่จะเป็นข่าวอย่างแน่นอน และพร้อมจะให้คำตอบกับสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย ในวันที่ 19 สิงหาคมต่อไป เพราะประเทศไทยจะ เสียเกียรติภูมิไม่ได้กับทางด้านของกีฬา ในขณะที่ทางมาดามมน นางนฤมลศิริวัฒน์นายกสมาคมกีฬาเน็ตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า นักกีฬาที่ถูกตัดนับพันกว่าคนต้องได้รับการปกป้องจากผู้นำของเรา ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย รัฐมนตรีกีฬา แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครยื่นหัวออกมาว่าเรากำลังหาทางออก ให้กับ 14 สมาคมกีฬาอย่างไร เราขาดเงินเพียงแค่ 179 ล้านบาท ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต เราอายมากที่มีผู้นำเป็นเด็ก แต่ทำตัวเป็นผีเน่า ส่วนผู้บริหารระดับกระทรวง คุณคือโลงผุ ถือว่าการบริหารงานอ่อนแอมาก เรามีโลงผุกับผีเน่า บริหารวงการกีฬาของเรา ขออย่าได้วนกลับมาอีก อย่าได้มาผุดมาเกิดในวงการกีฬาของเราอีกต่อไป อยากบอกว่าเด็กไทยที่ประสบความสำเร็จในโอลิมปิกเกม มันเป็นความสุขของคนไทยทั้งประเทศ ขณะที่บ้านเมืองอยู่ในช่วงของวิกฤตรัฐบาล ตอนนี้เราขาดความสุข เศรษฐกิจล้มเหลว การเมืองไม่เป็นท่า เน่าหนอน คนมีอำนาจรู้อำนาจ เพื่อใครบางคนใช้อำนาจเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตัว และพรรคการเมืองของตนเอง วันนี้ประเทศไทยยอมแลกเงิน 179 ล้าน กับการตัด 14 นักกีฬาที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขของการตัด หากบอกว่า OCA ให้ตัดกีฬาที่อยู่ในกลุ่มของกีฬาโอลิมปิก และในกลุ่มของกีฬาเอเชียนเกม อยากถามว่า แล้วกีฬาเทควันโดทำไมถึงอยู่ต่อไม่โดนตัด แล้วกีฬาเน็ตบอล กีฬาว่ายน้ำถึงอยู่ต่อไม่ได้ ในขณะที่กีฬาบิลเลียดสนุกเกอร์ เข้าอยู่ในเอเชียนอินดอร์มาร์เชียลอาร์ตเกมมาถึง 12 ปีแล้ว ตัดเขาออกทำไม กีฬาที่อยู่ในข้อบังคับถูกตัดออกไป เอาสมองส่วนไหนมาคิด นางนฤมลศิริวัฒน์ยังได้กล่าวทิ้งท้ายว่าผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยขอยืนยันว่า คุณไม่มีสิทธิ์เป็นผู้นำคุณหมดความชอบธรรม คุณไม่กล้ายืนบนกฎเกณฑ์และหลักการ คุณไม่ปกป้องนักกีฬา หากจับคุณเข้าเครื่องสแกนหัวใจคงมองไม่เห็น สแกนสมองก็มองไม่เห็นแล้ว แต่สแกนสันหลังน่าจะเห็นเลือนลาง นักกีฬาทั้งหมด 14 สมาคมกีฬาที่ถูกตัดออก คงต้องชอกช้ำกับการบริหารงานของผู้นำกีฬาที่ไร้ซึ่งทิศทางของตัวเอง และไม่สามารถจะหวังและพึ่งพาได้ต่อไป เรามาฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณนฤมลศิริวัฒน์กันครับ
ขอบอกนะคะวันนี้ที่มาร่วมการประชุมก็ต้องการที่จะบอกว่า นักกีฬาของประเทศไทยและนักกีฬาของต่างประเทศที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนับพันคนที่ถูกตัดออกไปเนี่ยนะคะต้องได้รับการปกป้อง จากผู้นำของเราวันนี้เนี่ยผู้นำของเราตั้งแต่ผู้ว่าการกีฬาผู้บริหารการกีฬาต่างๆทุกคนทุกระดับรัฐมนตรีกีฬาและก็ผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับการกีฬาของประเทศไทยไม่มีใครยื่นหัวออกมาเพื่อจะบอกว่าเรากำลังหาทางเราขาดเงิน178ล้านไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเกินไปเราจะต้องช่วยกันให้ได้ไม่ใช่แอบไปนำเสนอว่าหาหนทางยังไงที่จะบริหารให้ได้ถ้าขาดเงิน178ล้านที่ปารีสนะคะยังขอบอกเลยค่ะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราอายมากที่เรามีผู้นำที่เป็นเด็กแต่ทำตัวเหมือนผีเน่า ผู้บริหารที่อยู่ระดับกระทรวงระดับที่สูงกว่ากระทรวงขอบอกเลยค่ะ คุณน่ะ มันเป็นโลงผุ วันนี้เนี่ย คนที่เขามองอยู่เนี่ยนะคะพ่อแม่พี่น้องนักกีฬาทั้งหลายเขารู้สึกเลยค่ะว่าเรามีพวกโลงผุกับพวกผีเน่าบริหารการกีฬาของเราเพราะฉะนั้นอย่าได้วนเวียนกลับมาเลยนะคะอย่าได้มาผุดมาเกิดที่ การกีฬาของเราอีกคนเหล่านี้นะคะนี่ขอบอกค่ะว่า คุณเคยคิดบ้างไหมว่าคนไทย 40-50 ล้านคนที่เขาชอบเขาชื่นชมเขาเฝ้ามองเด็กไทยทั้งหลายที่ประสบความสำเร็จในโอลิมปิก มันเป็นความสุขในขณะที่บ้านเมืองกำลังอยู่ในวิกฤตรัฐบาล เป็นยังไงคะ การกีฬาเป็นยังไงคะ เราอยู่ในวิกฤตเราขาดความสุขเศรษฐกิจของเราล้มเหลว การเมืองของเราไม่เป็นท่าเน่าหนอน ไม่ได้อยู่ในระบบที่สมควรเป็น คนมีอำนาจใช้อำนาจด้วยการลุแก่ความต้องการของใครบางคน ใช้อำนาจด้วยการหวังสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนตนส่วนพรรคของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่ามันเสียใจ แต่ดิฉันจะเสียใจกว่านะคะถ้าไม่ได้ออกมายืนพูดวันนี้และไม่ได้พูดให้ประชาชนคนไทยได้รู้ว่า วันนี้ผีเน่ากับโลงผุมาเจอกันทำให้การกีฬาและเกียรติภูมิทางด้านการกีฬาของประเทศไทยหมดสิ้นค่ะ เราเคยเป็นผู้ที่กอบกู้การกีฬาของเอเชีย เป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมถึง4ครั้งเป็นผู้ที่กอบกู้ในยามที่เกิดวิกฤตต่อการกีฬาของเอเชียแต่วันนี้ประเทศเรายอมแลกเกียรติภูมิทั้งหมดกับเงิน178ล้านที่ตัด14ประเภทกีฬาตัดยังไม่ถูกอีกค่ะ ตัดยังไปตัดกีฬาซึ่งเขาเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการตัด ถ้าบอกว่า OCA เป็นคนให้ตัด คำถามก็คือว่าบนหลักการก็คือกีฬาซึ่งไม่ได้แข่งในโอลิมปิกกับเอเชียนเกมส์ กีฬาที่อยู่ในเอเชียนเกมอยู่ในโอลิมปิกนะคะอย่างเทควันโด ทำไมอยู่ต่อคะ กีฬาอย่างเน็ตบอล ทำไมอยู่ต่อไม่ได้ กีฬาอย่างบิลเลียดทำไมอยู่ต่อไม่ได้ ว่ายน้ำ และ กีฬาซึ่งเป็นกีฬาเกี่ยวกับข้อบังคับของเอเชียนอินดอร์ เอาออกไป คุณใช้สมองอะไรคิด เรียนคิดว่าเป็นเรื่องยากมากเลยที่จะเอาเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ไปสแกนแล้วจะเห็นสมองคุณ หรือเห็นหัวใจของคุณ สำหรับผู้ว่าการกีฬาดิฉันขอยืนยันเลยค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์เป็นผู้นำคุณหมดความชอบธรรม คุณคือคนที่ไม่กล้ายืนบนกฎเกณฑ์บนหลักการคุณไม่ปกป้องนักกีฬาแห่งประเทศไทยของสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย ดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าไปสแกนจะเห็นสันหลังไหม ก็ขอฝากเอาไว้ค่ะหัวใจไม่ต้องพูดถึงค่ะคงไม่เห็นแน่นอนสมองไม่เห็นแล้วแต่สันหลังเนี่ยไม่แน่ใจ ก็ขอฝากไว้นะคะขอฝากให้ประชาชนคนไทยได้ ยกโทษให้พวกเราด้วยเราตั้งใจเราเก็บตัวฝึกซ้อมน้องๆเสียเลือดเสียเนื้อ ผ่าตัดกันไม่รู้กี่ครั้งในช่วง 3-4 ปีที่เก็บตัวมา ทุกคนเนี่ยเสียเหงื่อ เพื่อหวังว่าจะได้ทำให้คนไทยได้เห็นได้ภาคภูมิใจ ขอโทษด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้ครับในช่วงของจุ้ยชูตติ้งครับก็หมดเวลาซะแล้วครับเดี๋ยวกลับไปพบกับทางพี่ดำอนุชทางด้านสถานีกันครับ